ให้นึกภาพง่ายๆเลยดีกว่าคิดว่าหัวใจเราเป็นปั๊ม
ค่ะ
หลอดเลือดเป็นท่อ
อ้อ
นะคะส่งสารอาหารส่งออกซิเจนเองเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลอดเลือดแน่นอนแหละ มันจะไปอุดตันท่อแล้วก็ส่งไปถึงตัวหัวใจ
อืม
สารสกัดตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากจมูกข้าว จมูกข้าวตัวนี้นะครับภายในของมันเนี่ยมันมีสารสำคัญอยู่หลายตัวเช่นสารกาบาซึ่งเมื่อก่อนเราเคยฮือฮากัน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นสารวิตามิน E นะครับวิตามิน
ค่ะ
E แล้ว ก็สารพวกแกมมาออริซานอล
อื
นะครับ
ม
สำหรับแกมมาออริซานอลนะฮะเป็นตัวที่ดีมากฮะสรรพคุณของมันนะฮะโดยทั่วๆไปแล้วฮะคือแน่นอนเป็น antioxidant อยู่แล้ว
อ๋อ
antioxidant คือสารต่อต้านพวกอนุมูลอิสระ
ค่ะ
สำหรับเรามาพูดถึงแกมมาออริซานอลเนี่ยสารตัวนี้ก็คือลดพวกไขมันนะครับไอพวกคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดเรา
อืม
นอกเหนือจากนั้นนะครับสารแกมมาออริซานอลเนี่ยยังมีส่วนช่วยกับผู้หญิงในวัยที่แบบเข้าวัยทองนะครับ
อืมอ้อ
นอกเหนือจากนั้นมีสิ่งหนึ่งก็คือสารตัวนี้ช่วยทำให้เรานอนหลับกลางคืนนอนหลับได้ลึก นะครับนอนหลับได้ลึกก็คือแทนที่ว่าเราหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยมันหลับได้ลึกมากขึ้น
อืม
ตื่นขึ้นมาเราก็จะไม่อ่อนเพลียเพลียแรงเพราะในทางประโยชน์ทางจริง
อืม
ๆ แล้วในทางอาหารเสริมหรือทางยาจริงเนี่ยเราควรจะทานสารสกัด สารสกัดคือมีการแยกเอาไอ้พวกไตรกลีเซอไรด์เนี่ยออกไป ก็เหลือแต่สารที่เป็นประโยชน์คือแกมมาออริซานอลล้วนๆ
อืม
ซึ่งเรามีความบริสุทธิ์ถึง 98% ครับ
อืม
ครับ สำหรับสารตัวนี้คุณแป้งรู้ไหมญี่ปุ่นจัดเป็นยา แต่บ้านเรายังจัดเป็นอาหารเสริมอยู่
ค่ะ
ก็เป็นโชคดีของเราที่เราสามารถ
อ๋อ ค่ะ
นำมาใช้ได้แพร่หลายทั่วไป แล้วไม่มีผลเสียใดๆเลย